สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ nissan tiida นะคะ รถปี 08 คันนี้นะคะ ตัวรถเดิมบางเลยนะคะ ทุกท่านไม่มีอุบัติเหตุไม่มีน้ำท่วมนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยค่ะ ราคา 99,000 บาทค่ะทุกท่าน สามารถขับทางไกลได้สบายหายห่วงเลยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีค่ะ แน่นๆเลยนะคะเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะ สวยงามพร้อมใช้นะคะทุกท่าน เกียร์เข้านิ่มเข้าครบเข้าปกตินะคะ ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ดีทุกอย่างเลยนะคะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้นะคะ ราคา 99,000 บาท ติดฟิล์มกรองแสงเรียบร้อยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ ตามในรูปเลยนะคะ สวยกว้างขวางกระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ เกียร์ออโต้ แอร์เย็นค่ะ ใช้งานได้สมบูรณ์นะคะ สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าต้องการนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจนะคะ สามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรงเลยค่ะทุกท่าน แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของรถไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ